หน้าฝนกำลังจะผ่านไป ปูนาตัวใหญ่ใหญ่อยู่ในกลางโต้งครับ ตัวใหญ่มันกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มาทำอ่องปูเมาะๆกันนะครับ ขอตัวไปเซาะปูกันนะครับเป็นว่าช่วงนี้ปูมันจะตัวใหญ่ที่สุดนะครับ ตัวใหญ่มันกันนะครับ โอ้ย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 ตัวตะปี้นี่ครบเจ็บเฮียครับ วันนี้เก็บปูทั้งในนาข้าวนะครับ แล้วก็จะไปใจไซด้วยนะครับ ในนาก็มีบ้างปะปายนะครับ ไปข้างในไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าข้าวออกรวงแล้ว เก็บมาครึ่งวันก็ได้ประมาณนี้นะครับ น่าจะพอทำอ่องปูได้อยู่นะครับ ก่อนกลับขอแวะใจไซแป๊บหนึ่งนะครับ นี่กาของแท้นะครับ พอได้อยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมจะทำอ่องปูสูตรใหม่นะครับ ที่แล้วไม่ได้ใส่ไข่แต่รอบนี้ใส่ใจนะครับ กล้ามคนกับกล้ามปูอันไหนจะใหญ่กว่ากันนะครับนอนๆได้ปูมาแล้วก็ไปล้างน้ำสะอาด ลองแล้งปูสักหน่อยนะครับล้างเอาดินโคลนออกไปครับ เชฟของเราพร้อมแล้ว แม่อุ้ยของผมเองครับที่มาช่วยโอ้ทุกคนดูมันปู อันนี้ขนาดปูตัวน้อยนะครับ มันนักขนาดครับ ได้ปูนิดเดียวจะทำได้หลายอองอยู่นะครับกินปูกระยายมาเละมาเล่นนะครับ ช่วยแม่อุ้ยแป๊บนึงนะครับ ครึ่งถังแดงนะครับ ได้มันประมาณนี้เลย สดๆเลยครับ ใส่เกลือน้อยนะครับ ตามด้วยผงวิเศษนะครับผม จะไปใส่หนักเนื้อสูตรนี้จะใส่ไข่แดงนะครับ ไม่เอาไข่ขาว สีสันจะได้สวยงาม และไข่จะมีความมันมากขึ้นนะครับ วันนี้ได้ สิบเอ็ดอองเลยนะครับ ไฟพร้อมก็ตั้งไฟเลยครับ เวลาย่างก็ย่างให้พอสุกนะครับ กลิ่นหอมนี่ลอยออกไปจากคลิปเลยนะเนี่ย มีใครได้กินไหมครับข้าวนึ่งจำเมาะๆนะครับเออกินตอนร้อนๆกับข้าวนึ่งนะครับ ฟินขนาดครับถึงตอนเด็กเลยครับจะได้ปูแต่ละตัว เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปซาะเองแล้วครับ นี่เลยครับปูอ่องอุ้ยหม่อน ปูอ่องพร้อมทานแค่เปิดฝาก็ทานได้เลยครับ เป็นปูอ่องหรือว่าอ่องปูสำเร็จรูปนะครับ มันปูอ่องส่งตรงจากท้องนาไม่ต้องทำเอง เปิดฝาเอาข้าวเหนียวจิ้มได้เลยครับ อร่อยกลมกล่อมหอมกลิ่นมันปูเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี แนะนำมีติดบ้านไว้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากติดตาม repost เป็นกำลังใจได้นะครับ